สวยมากเลยนะ สีดำนะลายสวยมากเลยนะ ร้านขายกางเกงยีนอยู่ด้วยนะตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ สาวสวยเยอะมากนะ มาเดินเดอะมอลล์บางกะปินะ สวัสดีครับพี่ Fc วันนี้มาพบกับผมหลอยสนิม Fc ครั้งหนึ่งนะ ผมก็พาพี่ Fc ออกเดินทางมานะ วันนี้มาเดินที่ตลาดบางกะปินะ ช่วงช่วงเช้าวันนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกนะ วันนี้นะผมก็มีเวลานะ พาเพื่อน Fc ออกเดินทางมานะ นี่ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะที่เดอะมอลล์บางกะปินะ ผมจะพาเพื่อน Fc เข้าไปเดินดูที่ ตลาดลาดพร้าวนะ ตลาดบางกะปิก่อนนะ ก่อนเข้ามาหาอะไรทานที่เดอะมอลล์บางกะปินะวันนี้นะ อากาศก็เย็นสบายนะฝนตกนะ ในช่วงเช้านะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะสามนาฬิกาแล้วนะตอนนี้ ไปเราไปดู ที่ตลาดบางกะปิกันเลยนะลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะวันนี้นะ ร้านขายองุ่นนะตรงนี้นะ สามสิบห้าบาทนะหนึ่งโลนะ มันเป็นบรรยากาศที่คนมาเดินนะ ตรงนี้ก็ เป็นตลาดบางกะปินะ ตลาดใหญ่บางกะปินะ มีเงาะโรงเรียนอยู่ด้วยนะ โลละยี่สิบบาทนะ เดินที่ตลาดบางกะปินะ ดูผลไม้นะ มีเงาะโรงเรียนนะโลละยี่สิบบาทนะ มีส้มเลยนะ เราเดินเข้าไปดูด้านในเลยนะ บรรยากาศผู้คนมาเดิน ตลาดบางกะปิเยอะมากนะวันนี้นะ แตงโมด้วยนะ โลละสี่สิบบาทเลยนะ ลูกใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่เป็นเงาะโรงเรียนหน้านี้นะ โลละยี่สิบบาทนะร้านนี้ เดินเข้าไปดูด้านในเรื่อยๆเลยนะ ผลไม้ก็เยอะมากนะตลาดบางกะปินะ ผมก็ มาถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะ นี่ผมก็เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นครั้งที่สองนะที่บางกะปินะ ผู้คนก็มาเดินเยอะมากนะ ในช่วงเช้าวันนี้ก็ฝนก็ตกนะ ในเวลานี้มีทุเรียนเลยนะ ทุเรียนหมอนทองนะ เดี๋ยวผมก็พาพี่ Fc เดินดู สินค้านะ เดินดูผู้คนมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาด บางกะปิ แล้วก็เราจะไปหาอะไรกินที่เดอะมอลล์บางกะปินะ นี่มีขนุนเลยนะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะ อันนี้เดินถึงมาตรงนี้เป็นที่ขายผักนะ มันละสิบบาทนะผักนะตรงนี้นะ คนมาเดินเยอะมากนะคนจะตกในช่วงเช้าวันนี้แต่มันก็มาเดินตลาดบางกะปิเยอะมากนะ นี่เป็นแตงโมนะลูกละหกสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะ มีสับปะรดอยู่ด้วยนะ โลละสามสิบบาทนะ ร้านขายผักนะตรงนี้ ด้านในตลาดใหญ่มากนะ เดินไปเรื่อยนะตรง ช่วงนี้นะ มีมะเขือเทศเลยนะโลละเจ็ดสิบบาทนะ โซนนี้เป็นโซนร้านขายผักนะ มัดละสิบบาทนะผักป้าเขานะร้านนี้นะ
ยี่สิบบาทค่ะของบ้านๆค่ะ
ของมันบ้านนะป้าเขานะ
คนขายฟรีค่ะ คนขายไม่ฟรีค่ะเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ได้ต้องส่งคืนค่ะ
เอา มีหน่อไม้ด้วยนะ โลละสามสิบบาทนะหน่อไม้นะ
ไม้บ้านๆเลยค่ะ
เนี่ยมีชะอมด้วยนะ
โอ้ยวันนี้ป้าออกมาแต่เช้าเลย
อ้าว มาก็บอกมันมาแต่เช้านะ
เหมาเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว สองร้อย
คนเยอะมากเลยนะตลาดใหญ่มากนะตรงนี้นะ ตรงลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะตรงเนี้ย ก็ลาดพร้าวนะ มีมะม่วงนะโลละยี่สิบห้าบาทนะเนี่ยมีสับปะรดเลยนะ น่าจะเป็นสับปะรดภูแลหรือเปล่านะโลละยี่สิบห้าบาทมาถูกมากเลยนะ เนี่ยเป็นร้านขายผักนะ ยี่สิบบาทกำละสิบบาทนะ นี่เป็นมะม่วงนะ ม่วงนกขมิ้นนะ เห็นเนี้ยสวยเลยนะ สับปะรดถุงละยี่สิบห้าบาทเองนะ เนี่ย รถด้านเที่ยวนะนะ บรรยากาศหน้าหน้าถนนนะติดกับถนนเลยนะตรงนี้มี ร้านขายผลไม้อยู่เยอะมากเลยนะ ทุเรียนนะหมอนทองนะ นี่นะ กล่องละ สองร้อยหกสิบบาทนะ นี่ให้สวยนะหมอนทองตรงนี้นะ มีราคานะลูกละสี่ร้อยนะสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยหกสิบบาทประมาณนี้นะ องุ่นตรงนี้ก็สวยมากนะองุ่นนะ มาโลละสามสิบบาทนะ ร้านนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ เดี๋ยวเราไป นี่มีด้วยนะมีลิ้นจี่นะ จี่สวยเลยนะ เราไปดื่มน้ำกันดีกว่าแวะดื่มน้ำที่ร้านแม่ค้าหน่อยนะ เอา น้ำอ้อยแก้วหนึ่งครับ อ่ะสั่งไปแล้วนะสั่งน้ำอ้อยนะแวะดื่มน้ำอ้อยที่ร้านแม่ค้าหน่อยนะ จากที่เดินเข้าไปในตลาดมาแล้วนะ รู้สึกเหนื่อยแล้วตอนนี้หิวน้ำแล้ว ดูการทำน้ำอ้อยของแม่ค้านะ ยัดเป็นยัดเป็นลำเลยนะใส่เป็นลำลำเลยนะ ยัดเข้าไปในเครื่องนะเครื่องบดนะบดน้ำอ้อยนะ ใส่ไปอีกหนึ่งลำเลยตอนนี้ดูการกดบีบนะบีบอัด แบบนี้เลยนะบีบอัดแล้วก็จะเป็นน้ำไหลออกมานะ รอนะดูบรรยากาศไปด้วยนะบรรยากาศคนที่มาจับจ่ายนะซื้อสินค้านะ ที่ตลาดบางกะปินะ ใครอยากจะตามรอยผมมาซื้อของที่ตลาดบางกะปิมาได้นะตลาดละอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะตรงนี้นะ ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเลยนะ เดี๋ยวไปเดินไปดูมะม่วงนะร้านร้านหน้านะจานละยี่สิบบาทนะ มีแก้วมังกรเลยนะ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะ ที่เขามาเรียกซื้อมะม่วงเลยนะ เนี่ยได้แล้วนะ น้ำอ้อยนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะ บรรยากาศนะแม่ Fc บรรยากาศคนเดินเข้าไปในห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะ ชั้นสองกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะส่วนใหญ่เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะ เยอะมากนะ แต่เครื่องสำอางพวกน้ำหงน้ำหอมนะ เยอะมากนะ บรรยากาศสวยงามมากนะ มันเลยเลื่อนขึ้นมานะตรงนี้ชั้นสองนะ โซนขายผลไม้นะเราเดินดูโซนขายผลไม้ก่อนนะค่อยไปนั่งหาอะไรทานนะ เยอะมากนะแก้วมังกรนะสีแดงนะสวยมากนะ มีคุณแม่เขามันเรียกซื้ออะโวคาโดเลยนะกีวีนะ ตรงนี้เป็นโซนขายทุเรียนนะ เป็นทุเรียนพวงมณีนะ นี่เป็นทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ สวยมากนะ ดูเนื้อทุเรียนเลยนะ อันนี้เป็นกล่องนะ เราใส่กล่องวางขายแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูสับปะรดก่อนนะเดี๋ยวเดินหาสับปะรดผู้แลก่อนนะ ตรงนี้เป็นสับปะรดเนี่ย นี่ไม่ใช่ผู้แลนะเป็นสับปะรดอะไรนะ สับปะรดกวนนะ นะฉ่ำๆเลยนะสับปะรดตัวนี้ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะ นี่เป็นโซนนี้เป็นแตงโมนะ อันนี้ก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะสับปะรดศรีราชานะ แต่วันนี้ มีสับปะรดเชียงใหม่เข้ามาด้วยนะ ตรงนี้นะ ใครสนใจแบบสไตล์ล้านนาเนี่ยมาอุดหนุนได้นะ มีสับปะรด หอม สุวรรณด้วยนะ ลูกเล็กๆตรงนี้นะสีเหลืองนะ วันนี้ก็ไม่เจอนะสับปะรดผู้แลนะ น่าจะหมดสต็อกแล้วนะที่ ห้างเดอะมอลล์บางกะปิมาตอนเรามาเดินครั้งก่อนก็เจออยู่นะ อันนี้น่าจะหมดสต็อกนะ เนื้อหมูเนี่ยสไลด์เยอะมากนะ ตรงนี้เป็นได้เป็นซูชินะ ซูชิแซลมอนนะ นี่เป็นร้านขายซูชิแซลปลาแซลมอนนะ เนื้อสวยๆเลยนะ เยอะมากเลยนะ ยังไงเนี่ยครับ สามอย่างห้าสิบบาท เอาถ้วยหนึ่งครับ เอาอันนี้ก็ได้ครับ ครับ แล้วก็ เราช่องตัวนี้ แล้วก็เอา อันนี้ก็ได้ครับมันครับ อะไรอะไรนะของหวานนะ ชิมให้ดูอีกคำนึงนะ อร่อยมากนะ ว่างก็แวะมา ตามรอยกินได้นะ เรื่องมาบางกะปินะ ถ้าอยากจะไปเดินหาดูสินค้าพวกผลไม้ ตลาดบางกะปิก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะ ครับเป็น แตงไทยนะตัวนี้นะ ของหวานแตงไทยนะ อร่อยมากนะ ไข่มานี่นะ ฟักทองเลยนะ เป็นลอดช่องนะ เดี๋ยวผมจะนั่งทานไปเรื่อยนะ เดี๋ยวทานให้เพื่อน Fc ได้ดูก่อนนะ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะช่วงวันหยุดนะวันที่เราไม่ได้ทำงานนะ เหมาะมากนะ สามสิบมิถุนายนนะวันนี้หนึ่งมกรานะ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะตอนนี้นะ คนเดินเยอะมากนะ ต่ออีกนิดนึงนะ อร่อยมากเลยนะ นี่ผมก็พาเพื่อน Fc นะมาเที่ยวเดอะมอลล์บางกะปินะ แค่นี้นะ ไปเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะกับผมนะหลอยสนิม Fc นะพาพาเพื่อนไปเดินที่ไหนนะ แต่เดือนหน้าก็น่าจะเข้าวัดนะเพราะว่า เป็น วันเข้าพรรษานะ สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะเข้าพรรษานะ จะพาเพื่อน Fc ไปทำบุญที่วัดนะ คลิปหน้านะ